สวัสดีครับ พี่น้องเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ได้พามา เอาบุญจังหันวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับจังหวัดสกลนคร สาธุนำกันเด้อพี่น้องผู้บ่ได้มา นี่แหละครับคือวิถีของชาวพุทธครับผม ทำบุญครับ มามาอย่ามา มารุ่นหมู่มาเร็วๆในการแล้ว มา ใส่บาตรก็ยังมีเวลาไปใส่เลยละ ใส่เลยใส่เลย มาเปิดให้ ใส่บ่ มารุ่นหมู่ ครับทำความพร้อม เอาไหว้พระสาธุ พร้อมแล้วกราบ อิมินา สักกาเรนะ อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ